สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พี่หมิวก็จะมา
แกะน้องเป็ดตัวใหม่นะคะที่เราได้มาค่ะ
นี่จะเป็นน้อง upsetduck เวอร์สอ่งนะคะ
ใช
ตัวแรกของเรานะคะ
ใช่
ที่เป็นเวอร์สองนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าพี่หมิวจะได้ตัวไหนนะคะ ทุกคน
อันนี้คือกดมาได้ราคาดีมากนะคะเนี่ย
เหรอคะอืมเหมือนจ่ายเอง
แต่ว่าแม่จะให้ไง
อยากได้ตัวไหน
อยากได้อันนี้เพราะมีกระโปรงกับอันที่หนูอยากได้ก็คืออันนี้ เอ๊ะไม่ใช่อันนี้
แม่เออแม่อยากได้เป็ดห่วงยาง
ไม่ก็น้องดอกไม้ก็ได้
โอเคมาลุ้นเรามาลุ้นกัน
อันนี้คือให้แม่กรีดให้นะไม่กล้ากรีดคือเห็นการ์ดเลยเหรอ
ห้ามไม่เห็น
ฮะ
หลับตาก่อนหลับตาก่อน อ่ะ ดึงถุงออกมา แล้วส่งกล่องมาให้แม่ อ่ะ แม่เอาแม่เอาการ์ดซ่อนแล้ว
มันไม่มีมันไม่มีมันก็ไม่มีอ
อุ้ย
c เซสซอรี่ให้อะดิ
อุ้ย
ใช่ไหม
อุ้ย เอาแล้วฉีกเลย
ใช่เหรอ
อย่าเพิ่งน้องมุกแย่งอ่ะ
น้องอย่า น้องอย่านะน้องอย่านะ
อุ้ย เร็วเร็ว
secret เหรอ
เร็วเร็ว
secret เหรอ
เร็ว
อุ้ยฉีกถุงขาดไปแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
secret เหรอ
เฮ้ย
ว้าอะไรอะทำไม
เอาแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วดอกไม้
กรีดได้อุ้ยได้ตัวแบบไอ้นี่เลยอ่ะ
อุ้ย secret เหรอ ไม่แต่ว่าคล้ายๆ secret ตอนแรกหนูนึกคิด secret
คือมันเป็นตัวที่คนอะอยากได้อยู่แล้วไอ้ตัวเนี้ย
มันแพงตัวเนี้ย
เฮ้ยเราใส่ให้น้องดู นี่ไหนดูหน้าน้องหน่อยอุ้ยตาน้องน่ารักมากเลยอ่ะ เหมือน เหมือนอะไรนะมุ้งเหมือนมันโถเลยเนาะมันโถของเรา
ใช่ ตอนนี้คือเรามีคนละตัวครบแล้วนะคะ
อุ้ยตื่นเต้นอ่ะอุ้ยอยากได้อ่ะเวอร์เวอร์สองน่ารักไหนขอจับหน่อย
สาม ไม่ มันไม่ให้อ่ะ
ตัวเท่าตัวเท่ากันไหม
ใช่เท่ากันแค่อันนี้มันไม่
อุ้ยไม่มันจะต่างกันเบอร์สองจะตัวเล็กกว่านี้นึง อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะอุ้ยเอ็นดูเอาใส่ดิ
ขนมันนิ่ม
แต่หมันโหอ้วนมาก
อุ้ยได้น้องดอกไม้เฉยอะ
ได้ไงอ่ะ
ตั้งชื่อว่าอะไรดีอะ
ชื่อว่าหนูขอเลือก
เอามอมาได้ไหม
ได้
ชื่ออะไรดี
ชื่อหมูปิ้ง
หมูปิ้งเออ
เอ
น่ารักนะน้องมุกบอกชื่อหมูปิ้ง
อ ชื่อหมูปิ้งใช่ใช่เอาชื่อหมูก็ใจหมด
โอเค นี่ ได้เป็นน้องเป็ดดอกไม้นะคะ
ได้ตัวหน้ากล่องอะค่ะทุกค
อุ้ยสุดยอดมากเลย
น
เดี๋ยวไว้จะตั้งชื่อนะคะ แล้วเดี๋ยวมีชุดเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันคลิปต่อๆไปนะคะ ถูกใจมากเลย